พาดหัวข่าววันนี้ ข่าวดีสำหรับคนจนใครมีบัตรคนจนเตรียมรับเงินเยียวยา กับสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดีวันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ ข่าวการเยียวยาเป็นกระแสที่นิยมเป็นอย่างมาก ในช่วงโควิด -19 คนหลายกลุ่มได้รับการเยียวยาไป เหลือกลุ่มคนเปราะบางและก็ กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ยังรอการเยียวยาจากทางภาครัฐ ล่าสุดมีข่าวออกมาครับ ให้พ่อแม่พี่น้องรับชม รายละเอียดข่าว ว่าเป็นอย่างไรนะครับ จากกรณีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก่อให้เกิดโครงการเยียวยาโดยรัฐบาลภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าเราไม่ทิ้งกัน หลังจากที่กระทรวงการคลังเผยแพร่ภาพตารางการเยียวยาประชาชน 66 ล้านคนที่แบ่งเป็นผู้ได้รับ เงิน 15,000 บาทจากกระทรวงการคลัง 3 กลุ่มดังนี้ 1 กลุ่มแรงงานอิสระ 16 ล้านคนที่ขณะนี้จ่ายเงินไปแล้ว 14.2 ล้านราย เหลืออีก 1.8 ล้านคนที่รอการโอนเงินในสัปดาห์หน้า 2 กลุ่มคนลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านคน กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไป 3 กลุ่มผู้มีรายได้น้อย 2.4 ล้านคนอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความช่วยเหลือโดยกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนั้นคาดว่าจะเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่รัฐมีฐานข้อมูลอยู่แล้วและบัญชีอยู่แล้วเตรียมการเยียวยาจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่รวมถึงจ่ายเงินช่องทางเดิมหรือไม่ต้องรอติดตามข่าวสารต่อไป ยังเหลือกลุ่มตกหล่นในความรับผิดชอบของกระทรวงการคลังที่ต้องช่วยเหลือผ่านมาตรการรูปของตัวเงินคือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกว่า 14.6 ล้านคนซึ่งส่วนใหญ่ได้เข้ามาตรการเยียวยาอื่นๆแล้วยังเหลืออีก 2.4 ล้านคนที่เข้าไม่ถึงมาตรการช่วยเหลือของรัฐและกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านคน ขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังพิจารณา แนวทางในการช่วยเหลือ คลังคาดว่าในส่วนนี้ทั้งหมดเมื่อมีการตรวจสอบความซ้ำซ้อนของมาตรการในการให้ช่วยเหลือของรัฐแล้วจะอยู่ใน 12.5 ล้านคนที่รัฐต้องเตรียมจะให้ความช่วยเหลือต่อไปโดยความช่วยเหลือจะเป็นมาตรการด้านตัวเงินเป็นหลัก อยากให้ความมั่นใจกับทุกท่านว่ารัฐบาลดูแลคน ทุกกลุ่มอย่างทั่วหน้าด้วยมาตรการที่เหมาะสมแตกต่างกันไปและรัฐบาล พร้อมจะออกมาตรการดูแลอย่างทันท่วงทีที่เหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้ประชาชน ผู้ประกอบการผ่านวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปพร้อมกันนายลวรณกล่าวครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ